มาตัดต้นกล้วย เอาไปแกงใส่อะไร
แกงคั่วกะทิ
คั่วกะทิเอาเลือกเอาดูต้นกล้วยบ้านฉันเธอเอ้ย
เอายอดมันนะได้อยู่นะ
เออเธอจะเอาเธอก็ตัดเอาเลย ต้นไหนได้เธอก็ตัดเอาเลย ไม่แพงหรอกต้นละ500
ต้นเล็กๆ ตัด
<laughs>
ไป ได้ไหม
ฮะ แล้วแต่ โอ้อันนี้มันมีหน่วยดีนะ อันนี้กล้วยฉันล้มแล้วจ้ะเธอเอ๋ยต้นกล้วยฉันหัก
ได้ไหมต้นหัว
มันใหญ่ไปไหมหรือต้องเอาใหญ่
ต้องเอาใหญ่ๆที่พาไว้เนี่ย
ๆฮะ ฉันก็ไม่รู้จ้ะฉันกินเป็นอย่างเดียวจ้ะฉันไม่รู้เลย ว่ามันต้องเอาแบบไหน เอาโคนมันเลยเหรอ เอาไปแกงกะทิเหรอ ใส่หมู ใส่หมูสามชั้น เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยทางนี้ทางนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย
<laughs> อ่ะเราจะตัดเอายังไง
ยากอะไร
ปลายมันเด้เอ้ยเธอเอาอันนั้นให้หน่อยฉันจะเอายอดมันไปทอด เอาใบอ่อนๆมันอ่ะเออว่าแล้วฉันเห็นอยู่มันมีอยู่เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ฉันจะเอายอดเออได้แล้วฉันจะเอาไปทอด มันอ่อนมันแก่ไปไหมวะ แล้วปลายมันเอาได้บ่นะ นั่นน่ะ เอาแต่ลำมันแม่นบ่ เออเก็บให้เรียบร้อยอันนี้มันจะแก่ไปไหมวะเนี่ยเธอ มันแก่ไปไหมเดี๋ยวเอาไปลองอาหารการกินก็ได้ มันน่าจะแก่ว่ะ บอ
ได้อยู่
เออ
เจ้าช่วงนี้เนี่ยจะทอดเยอะขนาดนั้น
เออ เอาตัดโชว์ เพื่อนฉันอยู่ วันนี้หยุดงานอยากกินหยวกกล้วย
ไป
ตัดสั้นจังทำไมไม่เอายาวๆจะได้ โชว์
มันจะแกะยังไงล่ะ
แกะทั้งลำเลย แกะทั้งต้นมันเลย ทำไมไม่หันหน้ามาหากล้องวะหันดากให้กล้องอีก อ่ะ เออนี่เป็นไงล่ะ ทำกันแบบนี้นะจ๊ะเอาหยวกกล้วยไปแกงไปทำอาหาร ทำหวานได้ไหม ทำหวานไม่ได้จ้ะ
ไปเชื่อมเลย
แกงได้อย่างเดียว อ่อนไหม เอาอ่อนๆ เลยวะจิ นี่ทุกคนมันก็จะได้อย่างนี้นะจ๊ะ โอ้ ตัดออกเยอะจัง เอาตายแล้วให้ฉันถืออีก นี่ทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ หยวกกล้วยจ้ะ อ่อนๆ เลยจ้ะ หนึ่งต้นก็จะได้ เอา ยิงอุ้มลุมอุ้มลุมเลยบัดนี้ หนึ่งต้นก็จะได้เท่านี้แหละทุกคน แกะเอาไส้ข้างในเขา หยวกกล้วยนะจ๊ะ ผู้ใดเคยกินได้พี่น้องคอมเมนต์มาหน่อยจ้ะ ได้แล้วสองท่อน เหลืออีกหนึ่งท่อนนะจ๊ะ เย็นนี้แกงหยวก แกงกะทิหยวกใส่หมูใส่ไก่กันแล้วแต่เธอละบัดนี้ เอาไปเลยก็แกงเลยใช่ไหม แกงตอนเย็น ก็บอกให้มาเอาตอนเย็นนะ จะมาเอาตอนแดดออก มันก็ฮ้อนถึงตัวนี้ โอ้ สวยงามมากจ้ะ ขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะ
ขาวปานหยวก
ขาวปานหยวกกล้วยนี่แหละพี่น้องนี่ ที่มาของคำว่าขาวปานหยวกกล้วยนี่ เห็นบ่นี่
ของกลายเป็นขาวเลยใช่ไหม
ควายกินนะนี่ ต้นกล้วยนี่ แต่ว่าดิฉันไม่ได้เลี้ยงควายแล้วจ้ะ ก็เลยเอาไว้นี่เนี่ย จะเลิกเลี้ยงควายแล้ว เรียบร้อย นี่หนึ่งต้นได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่สามท่อน ต้องไปแกะออกอีกบ่ โอ้ ไปแกะเอาอ่อนๆ อีก อันแข็งๆ บ่เอา
ได้แค่นี้แหละ
โอเค จะได้แค่นี้จ้ะ หนึ่งต้นสามท่อน